สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ และอีกอย่างนะคะ ก็ขอฝากนะคะ ตอนนี้เนาะมะขามแช่อิ่มก็ค่อนข้างที่จะใกล้แล้วเนาะใกล้เยอะมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้มะขามแช่อิ่มเนาะก็ฝากติดตามนะคะ เข้าไปติดตามไว้ได้เลย นั่นก็คือเพจนะ ค้นหาทาง Facebook นะคะ นั่นก็คือจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะแล้วก็ใครที่อยากเอาไปไว้ทานไว้ขายก็ติดต่อมาก่อนนะคะ กดติดตามไว้หรือว่ามาสอบถามเอาไว้ก่อนเนาะถ้ามะขามลงแช่แล้วเมื่อไหร่นะจ๋าจะรีบทักกลับไปหานะคะ เพราะว่า บางท่านนะคะ ไม่ได้เข้ามาสอบถามจ๋าก็ไม่รู้เนาะว่าต้องการหรือเปล่านะคะ หรือว่ามาติดตามเพราะว่าเป็น FC ของจ๋าเนาะอ่ะขอขอบคุณมากนะคะสำหรับ FC ของจ๋าจาก YouTube ไปที่แฟนเพจนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจย่ำแย่นะคะ ยังไงนะคะใครที่อยากมีรายได้เสริมนะลองเข้ามาสอบถามราคามะขามแช่อิ่มจากจ๋าก่อนนะคะ อาจจะเอาไปลองขายหารายได้เสริมก็ได้นะคะลองดูก่อนเนาะอ่ะ วันนี้นะคะ มาพูดคุยกับจ๋าก่อนนะคะถามนะคะว่า ฝันอะความฝันของจ๋านะจ๋าไม่รู้นะคะว่าหลายๆท่านอะจะชอบด้วยหรือเปล่าแต่ก็อยากจะบอก ว่าเมื่อวานนี้คิดอยู่นานนะคะจะบอกหรือเปล่าวันนี้อยากบอกนะคะทำไมจ๋าถึงอยากบอกนะคะเพราะมันฝันดีฝันดีฝันเด็ดนะคะอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะให้ดูรูปมะขามเมื่อปีที่แล้วนะเมื่อปีที่แล้วนะคะแต่ว่ามะขามเมื่อปีที่แล้วเนาะแม่ไม่ได้ทำเองเพราะว่าแม่บาดเจ็บที่ขานะคะก็คือว่ารถล้มทับขาแล้วกระดูกแกอักเสบนะคะกระดูกแบบ เจ็บนะก็เลยให้แกหยุดแต่ว่าอันเนี้ยนะคะเป็นมะขามแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ 100% นะคะเพราะว่า คือปีที่แล้วจ๋าก็ไม่ได้ขายหรอกนะ คือว่า ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปสั่งอ่ะสั่งเอามาไว้กินเฉยๆนะอันเนี้ยนะคะเป็นของปีที่แล้วแต่อันเนี้ยไม่ 100% นะคะแต่ที่จ๋าจะทำเองนะคะ ของปีเนี้ย 100% แน่นอนนะใครแล้วก็ถ้าช่วงนี้นะมะขามใครที่มีมะขามแช่อิ่มขายนะ ขอบอกไว้นะคะว่ามันเป็นมะขามค้างปีนะคะใส่สารไว้ค้างปีมาเลยนะเพราะว่ามะขามสดจริงๆอ่ะยังไม่ออกนะฝักใหญ่อ่ะฝักสดจริงๆอ่ะยังไม่ลงจากต้นเลยนะคะยังไม่มีณที่ไหนนะคะที่มีมะขามสดนะคะเพราะว่า คนที่อยู่ดงมะขามจริงๆเขาจะรู้นะคะอ่ะ แล้ววันนี้นะคะคือว่ามันไม่มีการหลอกกันนะคะคือว่าสดก็สดนะคะของจ๋าบอกตรงๆเลยว่าสดลงจากต้นนะคะไม่ใส่สารเนาะไม่ใส่หัวเชื้อไม่ใส่หัวน้ำตาลกรดน้ำตาลนั่นเองว่ามันจะเป็นอันตรายกับคนทานนะคะอ่ะ ทำไมนะคะจ๋าถึงบอกนะคะว่าอยากบอกเลขนี้นะคะในความฝันเนาะ อ่ะใครที่ได้เข้าไปชมคลิปจ๋าเมื่อวานนี้นะคะจะเป็นเลขฝันของจ๋าเองนะที่ฝันเห็นในหลวงนั่นเองแล้วนะ อ่ะ จ๋าบอกตัวเลขไปใช่ไหมแล้วจ๋าบอกว่าจ๋าไม่แน่ใจว่าเป็น14หรือ18ใช่ไหม แล้วค่ะเนี่ยเมื่อคืนฝันอีก ไม่รู้ว่าจะมาเพื่อย้ำความมั่นใจหรือว่าตอกย้ำอะไรหรือเปล่า ฝันนะว่าไปอยู่ที่ว่าการอำเภอของหล่มสักนะคะแล้วมีต้นตะเคียนอะใหญ่มากนะไม่เคยเห็นต้นตะเคียนใหญ่ขนาดนี้เพราะว่า ก่อนที่จะมานะคะ เพื่อนของน้องชายอ่ะเขามาแล้วก็พูดถึงเรื่องแม่ตะเคียนน่ะ บอกว่า น้องเพื่อนน้องชายถามว่าจ๋าตัวจ๋า อยากรู้ไหมว่า ตะเคียนที่เป็นต้นอ่ะอยู่ที่ไหน ต้นเป็นต้นสดๆเลยนะไม่ใช่ต้นที่แบบว่า อยู่ใต้คลองหรือว่าอะไรที่เขาไปขุดมาเจอนะอันเนี้ยนะคะ เพื่อนน้องชายบอกว่าเป็นต้นใบสดเลย พี่อยาก เพื่อนน้องถามว่าพี่อยากรู้ไหมว่า ต้นตะเคียนมีอยู่ที่ไหนมีอยู่หนึ่งต้นนะบอกงี้ด้วยความที่จ๋าเองจ๋าก็ชอบนะชอบอยากรู้อยากเห็นนะคะแต่เรื่องชาวบ้านไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่เรื่องอย่างเงี้ยชอบก็เลยถามว่าอยู่ตรงไหนมันบอกว่าขึ้นไปบนเขานะ อยู่ตรงนาอะไรเนี้ยก็บอกหมดแหละ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างแต่นะคะ พี่ต้องหาตะปู3ดอกให้เจอแต่ว่าเอ้า ทำไมต้องหาประตู ตะปู3ดอกให้เจอเขาบอกว่าเขาโดนสะกดไว้ คือว่าเมื่อก่อนน่ะมีคนไปขอโชคใช่ไหมแล้วเขาได้โชคมาแบบ ติดติดอะเต็มเต็มติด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 เพราะว่าแม่ตะเคียนที่ยังยืนต้นอยู่จะแรงนะคะจะแรงแล้วคราวเนี้ย เขาก็ไม่กล้าโค่นนะ ถ้าเขาไม่ลงเองถ้าแม่ตะเคียนไม่ลงเองหรืออะไรเงี้ย คนส่วนมากเขาจะไม่โค่นนะ เว้นแต่ว่า เขาโค่นเองตามธรรมชาติหรือว่าอะไรเงี้ยลมแรงหรือว่าน้ำป่ามาเงี้ยแล้วคราวนี้พ่อน้องบอกว่า ตอนนั้นน่ะ ก็ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ประมาณกลางๆนะคะแล้วเขาโดนสะกด ตะปู3ดอกพี่ต้องไปหาให้เจอแล้วก็ถอนให้เขาแต่ก็เลยบอกอ้าวแล้วถ้าพี่ถอนน่ะพี่ถอนแล้วเขาออกมาได้เขาจะไม่ทำอะไรพี่หรอไม่ทำเขาบอกงี้นะเขาอ่ะไม่ทำหรอกเพราะว่าไปช่วยเขาแต่ ตอนนี้ <laughs> ต้นใหญ่มากจ๋าก็เลยบอกว่าเอ้าถ้าต้นใหญ่อ่ะ เนื้อไม้อ่ะก็ต้องกินตะปูเข้าไปแล้วก็เลยว่าอย่างนี้อ่ะคงจะหาไม่เจอหรอกเขาบอกว่าโอ้ต้นตะเคียนต้นใหญ่นะเขาบอกว่าต้นใหญ่มากแล้วด้วยความที่ว่าเจริญเติบโตเนาะก็สูงไปเรื่อยไงแล้วตะปูที่ไปสะกดเขาไว้อ่ะ3ดอกอ่ะแล้วใครจะไปหาเจอจ๋าก็ว่างี้เนาะแต่ว่าไอ้ด้วยความที่แบบ เรื่องพวกเนี้ยอยากไปอยากเจออยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย ชวนใครไม่มีใครไปมีแต่คนกลัวก็เลยกลายเป็น ไม่เป็นไร เพราะว่าไปก็ไม่รู้จะหาตะปูเจอหรือเปล่าจะถอนให้เขาหรือเปล่าแล้วกลัวหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็บอกพี่กัดอยู่นะ แต่ว่าตอนที่เขายังไม่ได้โดนสะกดอ่ะ เขาให้แม่นมากนะแม่ตะเคียนต้นนี้ให้แม่นมากนะแล้วคราวนี้นะคะ จ๋าก็ฝันนะคะ เมื่อคืนนี้เลย เมื่อคืนนี้เป็นวันที่21ใช่ไหมวันจันทร์เนาะไม่ใช่วันพระ ฝันว่าอยู่ที่หน้าอำเภอนะคะหล่มสักแล้วคราวนี้แม่ตะเคียนโอ้ใหญ่มากนะ แล้วก็ใบแบบ ความจริงไม่เคยเจอหรอก ต้นตะเคียนที่เป็นต้นยืนต้นอะ ว่าจะใบลักษณะไหน แต่เขาบอกว่าเป็นต้นตะเคียนนะ แล้วคราวนี้เขาบอกว่า เนี่ยแม่ตะเคียนมาเนี่ยเขามาให้โชคจ๋าก็เลยเอ้าจริงเหรอก็ประมาณนี้ คราวนี้เขาก็เลยบอกว่า ไปแผงลอตเตอรี่เลยจ๋าก็ไป มีอยู่แผงเดียวนะ อยู่ที่หน้าอำเภอ แต่ความจริงอะจ๋าไม่รู้หรอกเพราะว่า จ๋า ไม่เคยไปซื้อตรงหน้าอำเภอสักที ส่วนมากจ๋าจะไปซื้อตามเขาเรียกว่าอะไร ลอตเตอรี่เข้ามาขายที่บ้านหรือว่าจะไปหาซื้อในตลาดนะคะแล้วคราวนี้เขาบอกว่าจะอยู่หน้าอำเภอนะ นี่บอกพิกัดเลยนะ ต้นตะเคียนก็อยู่หน้าอำเภอ แล้วคราวนี้แผงขายลอตเตอรี่ก็อยู่หน้าอำเภอ เขาบอกว่าเดินไป แต่ว่าในฝันอะเหมือนกับว่าแม่ให้ตังมาทั้งหมด500 บาท แล้วพอไปอะ เขาก็บอกว่า อ่ะเขายื่นให้เลยลอตเตอรี่4ใบ4ใบก็400ใช่ไหม แล้วคราวนี้มันเหลืออยู่100นึงในฝันน่ะ เนี่ยเพื่อนๆน่าจะสงสัยละเลขอะไรจ๋าไม่ได้พูดนะเขายื่นให้จ๋าดู14นะคะ14ซึ่งเมื่อวานนี้ที่จ๋าฝันเห็นทะเบียนรถ ในหลวงนะ1418นะคะ14ที่จริงอ่ะจ๋าเห็นนะเป็น14แหละแต่จ๋าอยากให้กันไว้เป็น18ด้วยนะแล้วคราวนี้เมื่อคืน ฝันอีกนะคะว่า เขายื่นลอตเตอรี่ให้4ใบอ่ะ14แล้วคราวนี้บอกในฝันอ่ะเขาบอกว่าตัวเองเหลือเงินอยู่100บาทก็เลยว่าเอามาอีกใบนึงเลยนะคะ อีกใบนึงนะคะเขายื่นให้อ่ะ2 3 4ใบน่ะ14นะคะอีก1ใบอ่ะ2 3เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดินทางกลับหล่มสักอ่ะต้องไปดูละว่าหน้าอำเภอมีแผงลอตเตอรี่หรือเปล่า เนี่ยถามถึงจ๋ายูทูบเบอร์ต้องไปสัมผัสเองต้องเชื่อนะคะว่า ถ้าจ๋าไปหน้าหล่มสักจ๋าต้องรอดูให้หมดเลยว่าหน้าหล่มสักอ่ะมีไหมเพราะว่าเหมือนจากคุ้นๆว่ามันมีร้านหนังสืออยู่ร้านนึงนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะมีแผงหรือเปล่าแต่ถ้ามีนะจ๋าจะเข้าแผงนั้นแหละแล้วจ๋าก็จะ น่า จะขออนุญาตก่อนหรือเปล่านะ ว่าจะไปถ่ายคลิปอะ ว่ามีเลขที่จ๋าต้องการหรือเปล่านะคะ อ่ะแล้วคราวนี้นะคะ อันเนี้ยนะคะก็เป็นแค่ความเชื่อเนาะแต่เขาบอกว่าเขาอยู่หน้าอำเภอหล่มสักนะแล้วลอตเตอรี่แผงนั้นน่ะก็อยู่หน้าอำเภอ แล้วเขาให้จ๋าไปที่หน้าอำเภอนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะไปดูกันนะคะว่า มีหรือเปล่านะคะแผงที่หน้าอำเภอเนาะยังไงก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวจ๋าจะจัดให้เลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้นะคะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ๋าสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ